สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนพอกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้
โอ้ยสวนมัน จะเอาสวนมาจ้ะ
มื้อนี้มุกอีหัวพี่น้องนี่
มันมาจ้ะ
ดีนี่
มันงามเนาะไม่น่าเนาะ นี่น่ามันคือมันงามมาแต่แท้
มุกขวกพี่น้องกินแบบบ้านๆแล้วก็มีมุกหน่อไม้พี่น้องนี่แล้วก็มุกขวก
โอ้ มันงาม
แมงดาพี่น้อง
มันงาม โอ้ยกินน้ำได้ไหมกินน้ำ กินน้ำแพ้จ้ามันนั่น
มาพี่น้อง เห็นไหม
ห่วย
ข้าวเที่ยง ไปได้พี่น้องแล้วแซ่บๆเหมือนกันว่าอยู่ทั้งไกลทั้งไกลเนาะ ต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้อง
นักงาออกก่อน เบิกแน่ชวนมันนี่
ประเทศไทยและประเทศลาว มา มกขวกพี่น้อง
มานี่น่าจ้ะ
กับมกหน่อไม้
มาเคลื่อนสามีบ่ เคลื่อนมันคือปอกปแปลกอยู่ มันคือปะเคลื่อนใหญ่นี่ เห็นมะเคลื่อนใหญ่ เห็นมะเคลื่อนใหญ่จะกินหรอบ่ แล้วยังบ่กิน
มาดิล่ะ มันนี้กินข้าวชวนมันพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นชวนมันพี่น้อง
นี่หน้ามันนี่
มันบ่งามหรอกพี่น้องมีแต่หญ้า
มาเบิ่งเขาฮะ เอามาหน่อยนึง
แต่หญ้ามา มาไป เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้อง
มกขวกกับมกหน่อไม้ มื้อนี้ เมนูมื้อนี้พี่น้อง โอ้ดับ ยัง ยังอ่ะ
มันมากินผัก
กินผักยัง
ผักมันเป็นนิดหน่อย มาเยอะไหมอ่ะ
เกลือ อืม จะบ่ จะอยู่บ่ อืม ไอ้พริกเปลี่ยนน้ำพี่น้อง
อืมก็ขอ
มุกอีหวกกับมุกหน่อไม้
อันที่อะไร ยิ้ม อะไร พี่น้อง
อืม อืม
อืม
อัน
งาวะ
อืมอันหยา อันหยาตัวนี้
อืม อืมมันเกิน
อืม มาเนี่ย มุกหน่อไม้ใส่ใบหมักซังพี่น้องน้ำ ใส่ใบหมักซังน้ำพี่น้อง
อื
อุ้ย
มใบมาค่ะ ใบยังไง
ใบหมักซัง
กินได้ปะเลย
ได้ครับ
อืม มะเขือ
ไก่พักกันยังหน่อยพี่น้อง หอมๆ
อันนี้ นี่ขนม ไม่เอา ขนมน่ะ มันกินข้าววะ
ยังขาวปะ หมกข้าเขากล้องพี่น้อง
อยากอาย อยากอายเนาะ
ไก่กล้อง
ไม่เอาอายเอฟซี
ไว้ โดดมาหอยไปเลย
อืม หมูเนาะหมู หมูเออค่ะ
มันก็มืดแต่ว่า แม่ละงำหน่อย
ไม่ไม่นะ กินข้าว อืม
วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายสวนมันพี่น้อง
อืม ใช่ป่ะ
อันนี้มกหน่อไม้
อืม ข้าม เราเธอบุกกินอะไร
กินยัง
นะครับบุ๊ก
อืม ลงมาแล้วพี่น้อง เอากินละกินข้าวปะ
ก็ฉันว่า
กินไหม ไว้
พอ ก็ฉันบอก
กินไหม
เอาสีกินน้ำเมื่อเอาสีกระบอกมาให้เลย คือการหากระบุมในสามตัว
ไป
อาจารย์ มาอีกค่ะ ครูว่า มากัดหัวทุ่งยางมา กัดบ่ได้บ่มีน่ะ หึ
แซ่บคัก เผ็ด
หัวมา นั่งผูกของบน
ฮะ
นั่งผูกของหัว
ยังอยู่วะ มกหน่อไม้พี่น้อง
อืม
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กินไหม
น้อง
อืม
อืม สักครั้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรพี่น้องเนาะ มีแต่เมนูบ้านๆแซ่บๆอาหารบ้านเฮาพี่น้อง
เขาบอกเขาคือ
โอเค
บ่ละ อ๋อน้องไปปุ๊บ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ พอได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ
น้ำ เนาะเขาเสื้อเขาซื้อมาแล้วเนาะ
บอกเขาตีมันเคยซื้อมา เคยอยู่ให้
มันคืออยู่หายแล้ว
เออ
ลืมได้
บ๊ายบาย